มุสลิมเติมร้อย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับผมฮัมซะห์ปาการเสมวงศ์ครับต้อนรับพี่น้องท่านเข้าสู่รายการมุสลิมเติมร้อยนะครับรายการที่จะมาเติมเต็มความรู้เติมเต็มความเข้าใจนะครับด้านหลักการศาสนาความรู้ทั่วไปความรู้ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้นะครับกติกาการแข่งขันของเกมนี้ก็ง่ายๆนะครับผู้เข้าแข่งขัน2ท่านประจำกันอยู่คนละฝ่ายนะครับเลือกแผ่นป้ายที่ขึ้นอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับจะมีคะแนนซ่อนอยู่ตอบถูกคะแนนก็เป็นของคนที่ตอบถูกนะครับหากตอบผิดคะแนนจะตกเป็นของอีกฝั่งทันทีนะครับแข่งกันง่ายๆแบบนี้ใครครบ100คะแนนเต็มก่อนก็เป็นผู้ชนะนะครับเอาละครับแขกรับเชิญในวันนี้ต้องบอกพี่น้องที่ดูอยู่ เพราะว่าสำคัญจริงๆอาจจะเป็นหนึ่งในญาติของพี่น้องก็เป็นได้นะครับเพราะทั้งสองท่านนี้ก็เป็นคนที่กว้างขวางนะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปพบกับพวกเขาทั้งสองท่านเลยดีกว่านะครับแขกรับเชิญในวันนี้นะฮะท่านแรกนะครับมุมน้ำเงินนะฮะ บังอิดริสไทยเจริญ โอ้โห เดินมานะฮะ
ผมอายีดริศไทยเจริญนะครับ
ปัจจุบันทำอะไรฮะ
ปัจจุบันก็ดูแลกิจการอยู่ที่บ้าน แล้วก็ทำกิจการเกี่ยวกับการขายอินทผลัมก็ในช่วงเดือนรอมฎอนแล้วก็จะมีพวกอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับขนมไทยอะไรเงี้ยก็ภรรยาที่บ้านเป็นคนผลิต
ก็ค้าขาย
ก็ค้าขายเป็นในเรื่องของการค้าขาย
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ความรู้ศาสนาเป็นไงบ้างฮะ
ความรู้ศาสนาถามว่าความรู้ศาสนามากไหมก็พยายามเรียนรู้นะฮะเรียนรู้ทั้งในวิทยุทางโทรทัศน์หนังสืออะไรเงี้ยแล้วก็พื้นฐานเราด้วยอะไรส่วนหนึ่งด้วย
Okay.
เป็นคนที่ชอบศึกษา เป็นคนที่ชอบถาม
สโลแกนประจำตัวฮะ
ถึงผมจะดูดีแต่ก็ดีจริงๆ
ฝากอะไรถึงคู่แข่งหน่อยไหมฮะ
ก็อยากจะฝากเขาว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ให้ฝากเรื่องการแข่งขันนะ
อ๋อให้ฝากเรื่องการแข่งขันนะฮะ
ครับผม
วันนี้มารายการมุสลิมเติมร้อยก็อยากจะฝากไปถึงคู่แข่งของผมนะคุณนาซีดหนูรักนะครับ วันนี้ยังไงก็น่าจะเป็นผมนะฮะที่จะเป็นมุสลิมเติมร้อยนะฮะนะครับ ครับผมก็ต้องขอโทษนะฮะต้องขอโทษนะขอโทษล่วงหน้านะ แต่ว่าทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมความสัมพันธ์ยังรักกันเหมือนเดิม ครับผม
Okay.
ส่วนมุมแดงของเรานะฮะคุณนซีดหนูรัก นี่ต้องมีท่าทางในการข่มกัน
ครับผมชื่อนาซีดหนูรักครับผมก็ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ White Channel นะครับ
ฝ่ายไหนครับ
ก็อยู่ฝ่ายผลิตนะครับหรือฝ่าย production เนี่ยครับ
Okay.
งานในแต่ละวันทำอะไรบ้างฮะ
ก็จะเป็นงานตัดต่อนะครับแล้วก็บางทีก็มีประสานงานทำรายการอะไรบ้างเนี่ยครับผม
ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยไปไหนเนี่ยมีญาติตลอดเลยนะฮะช่วยเล่าเรื่องตรงนี้ให้ฟังนิดนึงฮะ
ก็ฮัมดุลิลละห์นะฮะมีญาติพี่น้องเยอะนะฮะก็ไปไหนก็เป็นธรรมดานะฮะที่คนจะรู้จักแล้วก็เราก็ไปเข้าไปทักทายครับผม
สโลแกนประจำตัวนิดหนึ่งฮะ
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมเป็นคนญาติเยอะนะฮะถึงผมจะความรู้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ผมเป็นคนญาติเยอะครับผม
ฝากอะไรถึงคู่แข่งครับวันนี้
วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคะแนนให้ได้100เต็มนะครับแต่ว่าอีกท่านหนึ่งเนี่ยอายุเขาก็จะ100เต็มหรือเปล่าฮะ
นะฮะผม
ยังไงฮะ
ยังไงฮะ
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
คิดว่าวันนี้เอาอะไรมาชนะฮะวันนี้
ก็เอาชะลอความรู้ครับผม
มีไหมฮะ
นิดนึงฮะ
มีอยู่นิดนึงนะ ได้ข่าวว่าคุณทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้กว้างขวางผมได้ข่าวมาเยอะเลยนะว่าไปไหนมาไหนเนี่ยพวกมีญาติกันตลอดเลยจริงไหมฮะเนี่ยเขาญาติเยอะจริงไหมฮะ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะฮะก็เพราะว่าเขากว้างขวางนะ
นะฮะ
กว้างขวางด้วยรู้จักคนเยอะแล้วก็ตัวก็กว้างด้วย
อ๋อตัวกว้างด้วยแล้วคุณอิตาลีนี่ก็กว้างขวางไหมฮะ
ไม่ใช่ว่ากว้าง
โอ้โห กว้างกว่าผมเยอะ
จริงเหรอฮะสุขุมวิทยันจรัญสนิทเนี่ย
ฮะ โอ้ไม่ใช่ยันเชียงใหม่
โอ้ยันเชียงใหม่เลย <laughs> ก่อนจะเริ่มการแข่งขันอยากจะเช็คกันสักหน่อยพวกทั้งสองท่านเนี่ยก็เขาเรียกว่าดูแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนปอดใหญ่จะเล่นก่อนเล่นหลังเนี่ยนะฮะวันนี้ผมมีเกมมาให้ทั้งสองท่านเล่นนะครับเกมนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่แข่งขันกันระดับโลกเลยนะฮะ เกมตีเองนะ
ตี
ใครผมจะให้พูดคำว่ามุสลิมเติมร้อยนะฮะใครพูดได้ยาวกว่านะจะมีสิทธิ์ในการเล่นก่อนเพราะคนที่มีสิทธิ์ในการเล่นก่อนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เปรียบนะครับผมอ้าวเริ่มที่ฝั่งมุมแดงแล้วกัน
ได้ครับได้ให้เกียรติให้เกียรติ
ให้เกียรติเยาวชนนิดหนึ่งนะเยาวชน
ให้เกียรติเยาวชน เยาวชน
นะฮะเยาวชนหลงทางเลยนะอ้าวนะครับเริ่มเลยฮะเดี๋ยวมีทีมงานช่วยจับเวลานิดหนึ่งด้วยนะฮะ พูดว่ามุสลิมเติมร้อยแล้วก็ให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้นะฮะสูดหายใจให้เต็มปอดนะจะวอร์มไหมฮะ
ครับผม ไม่เป็นไรฮะ
ไม่เป็นไรนะโหมั่นใจ3 2 1
มุสลิมเติมร้อย
โอ้ค่อนข้างจะนานนะฮะเนี่ยค่อนข้างจะนาน โอ้โหนานทีเดียวนานทีเดียว เขามีปอดกี่อันกันแน่ครับเนี่ย
ต้อง
นะฮะ16 วินาทีคิดว่าจะชนะเขาไหมฮะ
ก็จะพยายามนะพยายาม
อ๋อได้ข่าวว่าแต่ก่อนอยู่เป็นคนนะฮะพื้นเพที่แถบลุ่มแม่น้ำ
ลุ่มแม่น้ำ
แล้วดำน้ำอะไรบ่อย
ใช่ใช่ดำน้ำปอด
นี่ครับ
แม่น้ำอะไรฮะน้ำจา
ใหญ่
น้ำอะไรนะฮะ
น้ำจา
น้ำจ่า
น้ำเน่า
ครับผมอ่ะ
นี่ เล่นก่อนเลยนะเนี่ยเล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
เล่นก่อนเลยนะฮะ 3 2 1
มุสลิมเติมร้อย
โอ้นี่นักกอรีเก่านะฮะไม่ธรรมดา ลูกคอของเขา ไม่ธรรมดา นี่ถ้า เรียนอีกหน่อยเนี่ยได้นักกอรีระดับประเทศคนนี้ มีอ้อยด้วยนะฮะ
มีสร้อยด้วยไหม
กี่วินาทีฮะ
ว่า
17 วินาทีเฉือนกันวินาทีเดียว
เนี่ยผมถึงบอกไงบอกว่าแค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้แค่นี้ก็พอแล้ว
อะไรแค่นี้คืออะไรร้อยแล้วก็หมดลม
เนี่ย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครเนี่ย
อันนั้นบางอิดาลิส มีสิทธิ์ที่จะเล่นก่อนนะครับแผ่นป้ายขึ้นมาได้เลยฮะ Boss Coffee ในพานคางกุ้งน้ำหอมมิสกิกลิ่นอูดอควาสเปรย์สดชื่นยูคาลิปตัส hand spray หมวกมิกิหนังสือมุสลิมฮีโร่ volume 2น้ำหอมมิสกิกลิ่น white เมดิยาสีฟันมิสวากี้ผลิตภัณฑ์แพทย์นบีขนมนายพานวิทยุรุ่นครูประจำบ้านหรืออินทผลัมพรีเมียมครับบังอิดริสเลือกแผ่นป้ายไหนดีฮะชอบแผ่นป้ายไหน
ก็ในฐานะที่วันนี้มาเล่นมุสลิมเต็มร้อยเติมร้อยก็ต้องเลือกมุสลิมฮีโร่
ครับผม มุสลิมฮีโร่นะฮะก่อนจะไปถามคำถามเนี่ยเคยแข่งขันอะไรแบบนี้ไหมฮะเกม
ครับผม ก
ฟัดดูอีนแต่สมัยก่อน็
มีเคย
อ๋อมีนะฮะผมคำถามจากหนังสือมุสลิมฮีโร่ครับบังอิดริสครับ
ก็มีเคย
เป็นคนชอบเรียนภูมิศาสตร์ไหมฮะภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ พอได้
ก็มีบ้างพอได้
ก็ได้พอได้นะครับ
ครับผม
ในโลกนี้มีประเทศทั้งหมดกี่ประเทศฮะ
ก็น่าจะหลายร้อยประเทศ
หลายร้อยประเทศนะฮะ
ร้อยประเทศ
ในปัจจุบันมีประเทศที่ได้การรับรองอย่างเป็นทางการ จากนานาชาติทั้งหมดเนี่ยนะครับอิดริส193 ประเทศนะครับ แต่ละประเทศก็มีพื้นที่ขนาด ภูมิประเทศที่ต่างกันออกไปประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัดฮะ
77นะฮะ
77 จังหวัดถูกต้องนะครับผมอ้าวนะครับคำถามจากมุสลิมฮีโร่
77 จังหวัด
ถามว่าประเทศใดต่อไปนี้ไม่มีทางออกสู่ทะเล
โอ้
ข้ออาลีฟอัฟกานิสถาน ข้อบา ปากีสถานหรือปากีสถานเองฮะข้อตา โอมานเอาละฮะใน3ประเทศนี้ประเทศไหนไม่มี ทางออกไปสู่ทะเล ช่วยตัดนิดนึงฮะให้คุณอาซิสช่วยนิดนึงไม่รู้จะช่วยให้ชนะหรือช่วยให้ค่อยเขคิดว่าข้อไหนไม่ใช่ฮะคุณอาซิสฮะ คิดว่าไม่ใช่เลย
อืม ผมว่าน่าจะเป็น อัฟกานิสถาน
ทำไมฮะทำไมเป็นอัฟกานิสถาน
ดูจากภูมิประเทศแล้วน่าจะติดอินเดียอิรักอะไรเงี้ยฮะไม่น่าจะมีทางออกทะเล
ติดหลายประเทศ น่าจะมีทางออกทะเลสหรัฐก็เข้าอยู่นั้นด้วยอัฟกันอย่างที่เรารู้
ใช่ครับผมใช่ครับอืม
นะครับก็อาจจะมีเข้ามาทางทะเลเข้ามาทางเรือก็อาจจะมีเชื่อเขาไหมฮะ
ใช่ครับ อืม
บางอิตาลีไม่เชื่อทำไมฮะ
ไม่เชื่อ เพราะผมไม่ค่อยเชื่อเขาเท่าไหร่
ใช่เปล่า
เขาเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ
ครับผมเพราะพื้น
ใช่
เดี๋ยวก่อนสองคน
ฐานไม่เชื่อ
เปล่า
นี้สนิทกันใช่ไหมฮะ
ครับสนิทกันครับ
สนิทกันแต่สนมไหมไม่รู้
ครับผม ไม่สนม
สนิทแต่ไม่สนม
ครับผม
ทำไมฮะ
สนิทแบบเซเว่น
ทำไมฮะ
สนิทแบบ24 ชั่วโมง
อ๋อ
ครับผมแต่ว่ารักเขานะแต่ว่าไม่ก็เชื่อเขาอะ
เชื่อไม่ค่อยเชื่อเชื่อไม่ค่อยลง
ไม่ว่าเชื่อเขาแต่รักเขาฮะรักเขา
ลองเชื่อสักครั้งลองเชื่อสักครั้ง
ครับผม
อ่า
อ่ะถ้าบางอิตาลีจะตัดข้อไหนอาลีบาตาเนี่ยตัดออกไปสักหนึ่งข้อ
ถ้าไม่มีทางออกสู่ทะเลใช่ไหมฮะ
ครับผม
อย่างถ้าวิเคราะห์เนี่ย อย่างปากีสถานเนี่ยมันติดอินเดีย
อืม
ปากีสถานก็อยู่ในแถบนี้ก็มันก็ต้องติดทะเลอยู่แล้ว
อ๋อมันน่าจะมีทะเล
ติดมหาสมุทรมีทะเลมีมหาสมุทร
มีทะเลมีทะเล
ครับผมโอมานก็แน่นอน ก็มีทะเลอยู่แล้ว ประเทศที่ไม่น่าจะมีทางออกสู่ทะเลน่าจะเป็นอัฟกานิสถาน
ใช่เปล่าบัง
อ๋อเขาบอกอย่างนี้
น่าจะเป็นประเทศอัฟกานิสถาน
เขาบอกเอ๊ะแต่มันมีกองเรื่องของสหรัฐอะไรเข้าไปเนี่ยภูมิประเทศมันก็น่าจะติด
อันนี้
อืม
ครับผมถ้าเป็นในเรื่องตรงนี้เรือคงจะไม่ได้ไปจอดในอัฟกานิสถานนะแต่น่าจะไปจอดในคาบสมุทร
อ่า ครับ อ่า
หรือในส่วนที่เป็นน่าจะเป็นคาบสมุทรมากกว่าเพราะเป็นเรือใหญ่ เป็นเรือพวกไอ้พวกเป็นเรือรบเรืออะไรพวกนี้เพราะมันก็คงไปจอดอยู่แถบมหาสมุทร
อ๋อน่าจะเป็นอัฟกานิสถาน อ่า ครับ
อะไรประมาณนี้หรือแถบทะเลพวกนี้
โอ้คิดว่าเขาวิเคราะห์ถูกต้องไหมฮะ
สุดยอดฮะ ชาลอน่าจะถูกครับ
เออคุณไม่ไขว้เขวเขาหน่อยเลยเหรอฮะ
ก็ผมบอกแล้วอาลีฟไงครับนี้อัฟกานิสถานที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล
ครับผม
คือตกลงว่าคุณก็คิดว่าเขาพูดถูกต้อง
ครับ
บอกข้อนี้จะตอบอัฟกานิสถาน
แต่มัน
อัฟกานิสถาน
ระหว่างผมไม่แน่ใจระหว่างปากีสถานกับอัฟกานิสถาน
ปากีสถานอาจจะไม่มีก็ได้
อืม
ทะเลเคยไปกินอาหารทะเลปากีสถานไหมฮะ
ยังไม่เคยไปเนี่ย
ก็นั่นนะสิอาจจะไม่มี
เนี่ยวันนี้ว่าจะมาเอาที่เนี่ย
เพราะปากีสถานเนี่ยจะอยู่แถวแถบแคชเมียร์แถบ
นี่เป็นไง
ใช่
นะนั่นแหละครับ
ก็น่าจะอยู่ติดมหาสมุทรอินเดีย
อ๋อ
อ๋อ
ปากีอินเดียพวกเนี้ยแต่
ไม่อาจจะเป็น
อ๋อน่าจะเป็นมหาสมุทรเดียวกัน
อัฟกานิสถานไม่น่า
อินเดียแล้วก็ปากีสถานอยู่ต่ออินเดียแต่ไม่ติดทะเลก็ได้
ใช่ก็แต่ผมแต่ความรู้สึกผม
จะภูมิศาสตร์
ว่าน่าจะครับ
ต้องตอบเลยฮะตอบคำตอบยืนยันมั่นใจ
อัฟกานิสถาน
อัฟกานิสถานนะครับถ้าผิดเนี่ยคะแนนโยนให้เขาเลยนะฮะ
ครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โยนมาโยนมาครับโยนมา
โยนมาให้เขาเลยนะฮะ
ไม่เป็นไร
ปัจจุบัน อัฟกานิสถาน นะครับเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลนั้นข้ออาลีฟเป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่
พิษ พิษ
ถูกต้องนะครับโอ้โหเก่งมากวิเคราะห์ได้ถูกต้อง นะครับประเทศอัฟกานิสถานเนี่ยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าเอมิเรตอิสลามอัฟกานิสถานมีอาณาเขตประมาณ 652,000 ตารางกิโลเมตรนะครับมีกรุงคาบูเป็นเมืองหลวงและมีประชากร ประมาณ 39 ล้านคนนะขอยินดีด้วยโอ้โห
ขอบคุณครับ
นะ
เนี่ย
ดูนะฮะหลอกเล่นกับแข่งแสดงความยินดี
แสดงความไม่จริงใจ เขาหลอกเล่นนะเขาหลอกมากเลย
ไปดูกันนะครับว่ามุสลิมฮีโร่นั้น
ครับ
ครับ
ให้คะแนนบังอิดาลิทั้งหมดเท่าไหร่ฮะเปิดแผ่นป้ายได้เลยฮะ
น่า
5 คะแนน
30
15
15 คะแนน
ไม่เป็นไรชิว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 
ไม่มากไม่น้อยเกินไป
ครับ
นะครับผม
ชิวชิวๆครับชิวชิว
ชิวๆไหมฮะ
ชิวชิวๆฮะ
โอ้โหนะเป็นยังไงฮะทำคะแนนนำเขาไปก่อน
ก็ดีใจครับ
หรือว่าเป็นเรื่องปกติ
ก็ถ้าว่าจะจริงๆก็เหมือนกับที่ท่านพิธีกรบอกแล้วมันเป็นปกติ
ครับ เป็นปกตินะ
<laughs> คือผมก็ไม่อยากไว้โอ้อวดตัวเองนะคือเป็นคนแบบ
นะ
จ้า
ถ่อมตนอะไรเงี้ย
ถ่อมตนแต่ว่าพูดนะ
ถ่อมตนนะ แต่ว่าอย่างว่า
เป็นไงฮะเขาขิงเรามาขนาดนี้แล้ว
ไม่เป็นไรฮะยอมฮะอาวุโสอาวุโส
อ๋ออาวุโสนะให้เกียรติ
ครับผม
คือผมชนะใครก็ได้
คนอาวุโส
ครับผม
ในไว้แต่ผมภูมิใจชนะเขา
คือใครก็ได้ที่ไม่ใช่เขาแต่ไม่ใช่เขานะ
ใครก็ได้แพ้ใครก็ได้อย่าแพ้เขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้อสองบังให้ผมแน่นอน
ครับผม
นะนี่เขาข้อ2นะฮะข้อ2บางอิตาลีจะเลือกแผ่นป้ายไหนครับ
ก็เมื่อเลือกมุสลิมฮีโร่ก็
บอสคอฟฟี่ไหม
น่าจะเป็นบอสคอฟฟี่เพราะว่าเคยเป็นพรีเซนเตอร์
นั่นไง
เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วยนะครับผม
ครับผม ต้องเป็นบอสคอฟฟี่
บอสคอฟฟี่นะครับคำถามเนี่ยนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ท่านนบี Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีนะก็ได้กล่าวหะดีษหรือกล่าวถึงบุคคลการันตีหลายท่านที่ได้รับการเข้าสวรรค์กล่าวทั้งมุสลิมีนแล้วท่านนบีเนี่ยก็ยังกล่าวอีกว่ามีผู้หญิงนะฮะที่ประเสริฐที่สุดเนี่ยมีทั้งหมด4คนคำถาม ถามว่าผู้หญิงคนไหนที่ท่านนบีกล่าวไว้ว่า1ใน4คนนี้ว่าประเสริฐที่สุด ข้ออลีฟฮะท่านหญิงอาเซียข้อบาเนี่ยนะฮะ ฮาบิบะนะครับ ข้อตามาซีตอนะฮะแต่ละท่านเนี่ยนะครับ คิดว่าคนไหนนะฮะเอารู้จักคนไหนบ้างก่อนที่คุ้นชื่อเลย
คุ้นคุ้นคุ้นหมดแล้วแต่จำรายละเอียดไม่ค่อยได้
จำรายละเอียดไม่ได้ นะครับตัดข้อที่ไม่ใช่ออกก่อนฮะตัดให้บางอิตาลีตัดเองเนี่ยข้อนี้ตัดข้อไหนเลยที่ไม่ใช่
ที่ไม่ใช่ น่าจะเป็น ฮาบิบะ
ทำไมถึงไม่ใช่ฮะ
คือ คุ้นมันคุ้นๆน่ะว่าไม่น่าใช่
ไม่น่าจะใช่นะ
ไม่น่าใช่แต่ว่าอาซียะกับมาซิตอเนี่ย
ครับ
น่าจะใกล้เคียง
ใกล้เคียง
น่าจะใกล้เคียงที่แบบ มีหนึ่งในสองเนี่ย อาลีฟกับตาเนี่ย
ที่อยู่ในประวัติศาสตร์
ที่ถูกที่อยู่ในประวัติศาสตร์
ของท่านนบีมูซา
ใช่
นะครับคุณคิดว่าเขา คิดถูกไหมฮะพูดถูกไหมฮะตัดถูกไหมข้อบาที่ตัดไป
น่าจะมีส่วนครับ
ฮาบิบะ
อืม
ที่ตัดไปนะอาซียะกับมาซิตอเนี่ยนะฮะทั้งสองท่านเป็นใครไหมครับพอจะมีข้อมูลไหมฮะ
ครับ
คิดว่าข้ออาลีฟหรือข้อตาฮะ วิเคราะห์อีกทีหนึ่งตัดฮาบิบะออกไปแล้ว แน่นอนอาลีฟกับตาคิดว่าข้อไหนฮะ
น่าจะเป็นข้อหนึ่ง
<laughs> ข้อหนึ่ง
อาซียะ
อาลีฟเนี่ยนะฮะอาเซียทำไมถึงคิดอย่างนั้นฮะ
เพราะว่าพระนางเป็นผู้ที่เลี้ยงท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม
1ใน4คนว่าประเสริฐที่สุดผิดนี่โดนเขาดึงคะแนนนะคะแนน
ดึงมาครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใหญ่นะ อาลีฟอาเซียนะครับผมเป็นคำตอบที่ อาเซียเป็นคำตอบที่
ผิด
ถูกต้องนะครับถูกต้องนะนางอาเซียนะครับอาเซีย คือภรรยาของฟิรอูนนะฮะตามที่ผมให้ข้อมูลไปเลย
สับขาหลอกไม่ได้เลย
ผู้ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ดีแม้จะมีสามีที่เป็นคนเลวนะครับผมส่วนอีก3ท่านที่เรารู้จักกันดีก็คือท่านหญิงมัรยัมนะครับมารดาของท่านนบีอีซา ท่านหญิงคอดียะห์ภรรยาคนแรกของท่านนบี Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคนสุดท้ายก็คือท่านหญิงฟาติมะห์นะครับบุตรสาวของท่านนะครับผมถูกต้องนะครับข้อนี้โอ้โห
สับขาหลอกไม่ได้เลยฮะ
สับขาหลอกไม่ได้เลยนะครับไปดูคะแนนกันฮะว่า ได้ทั้งหมด กี่คะแนนนะฮะจากกาแฟบอส
5 คะแนนพอ
30 30
คอฟฟี่เปิดได้เลยฮะ20 คะแนน โอ้โห นำไปแล้วนะฮะ35 ต่อ
ศูนย์
0คะแนน
ครับผม
เลือกแผ่นป้ายต่อไปได้เลยครับ
กาแฟนี่ก็คงต้องไปเลือกอินทผลัมนะอินทผลัมพรีเมียม
อินทผลัม อินทผลัมพรีเมียมนะครับผมคำถามเนี่ยเคยดูภาพยนตร์halal
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ก็เคยดูแต่ว่า
ดูกี่เรื่องแล้วมั้งฮะเรื่องที่จำได้
ก็ดูมีอามีน แล้วก็หลายเรื่องแต่จำชื่อไม่ค่อยได้
ยูเทิร์นเคยดูไหมฮะ
ดูฮะยูเทิร์น
ยูเทิร์น
ก็ดูแต่ว่าไม่ได้นั่นเท่าไหร่จุดจับใจ
จุดกลับใจ จุดกลับใจนะครับกำกับโดยคุณอามัดบรรเลงฮัสนีนะครับดารานำเรื่องนี้อานัทลาพานิชนะครับเป็นนักกายภาพบำบัดคำถามจาก
ลาพา
อินทผลัมพรีเมียม ถามว่าอานัทลาพานิช ในชีวิตจริงมีชื่ออิสลามว่าอะไรครับ ข้ออาลีฟอะก็ชื่ออานัทนั่นแหละ <laughs> อานัทก็ชื่ออานัทนั่นแหละ
ไม่น่า
ข้อบา อิบรอฮีม หรือว่าข้อตา อับดุลการีม
อืม
คุณตัดให้เขาหน่อยฮะข้อไหนที่ไม่ใช่คุณน่าจะรู้นะฮะข้อไหนที่ไม่ใช่
ผมว่า ผมไม่แน่ใจจริงๆนะนี่พูดจริงเลย
ไม่แน่ใจฮะ
ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่อานัทนะครับน่าจะเป็นชื่ออื่นมากกว่า
ทำไมฮะ ทำไมไม่น่าใช่อานัทเอ๊ะแต่ว่าเขาก็ชื่ออานัทก็อานัทเลย
อานัท อาจจะเป็นชื่อจริงไงแต่ว่าอาจจะเป็นมีชื่ออื่นด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อใช่มีหลายคนนะที่ชื่อจริง
ใช่
ก็ชื่ออาหรับเรียกชื่อเล่นนะบ้านเราเรียกชื่อเล่น
ใช่ อืม
ก็ชื่ออาหรับเหมือนกันเชื่อเขาไหมฮะข้ออาลีฟว่าไม่ได้ชื่ออานัทตามชื่อจริง
ใช่
ผมว่าไม่น่าใช่นะผมว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อนัท
อ๋อ ทำไมฮะคิดว่ารายการคงไม่เอาง่ายขนาดนี้หรอกมาถาม
อืมผมว่าไม่น่าใช่เพราะว่ามัน
อ๋ออาจจะหลอกซ้อนหลอก
อนัตน่าจะมีความหมายในภาษาไทยก็น่า จะมีในพจนานุกรมนะน่าจะมีความหมาย
อ๋อ ครับผม คิดว่าอานัทไม่น่าใช่ชื่ออานัทอ๋อ
ไม่น่าใช่ ผมว่าน่าจะมีสองชื่อผมว่าอิบรอฮีมกับดุลการีมเนี่ยน่าจะใช่
น่าจะใช่ ไม่น่าใช่อานัทคิดว่าเขาคิดถูกไหม
ไม่ใช่
อาจจะมีส่วนครับ
อาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วน ให้วิเคราะห์ว่าอิบรอฮีมอับดุลการีม
ถ้าอิบรอฮีม ผมก็ว่าไม่น่าจะใช่
ไม่น่าจะใช่อีก
ไม่น่าใช่แต่ผมมองอะแต่พอขึ้นชื่อที่สามมาตาเนี่ยผมมองที่ชื่ออับดุลการีม
ทำไมฮะ เนี่ย ทำไมฮะ
ผมว่าเขาน่าจะชื่อแบบดูให้มันนั่นหน่อยอะดูมันยาวหน่อยเพราะว่าเขาอย่างน้อยๆเขาเป็นคนแบบแถวกรุงเทพอะ
ครับ ครับ
ในเมือง ไม่เหมือนแถวบ้านเราเงี้ยชนบท
ครับ
อ้าวแล้วอย่าง
เงี้ยผมว่าผมมองดูอะนะ
อิตาลีนี่มันยาวตรงไหน
ผมมอง
อิตาลียาวนะ
อินเตอร์ดิ เนี่ยอันนี้ชื่อเขาอันนี้เขาเป็นเอกเทศนะอันนี้
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
เอกเทศ
อ๋อเด็กเทศเด็กในเมือง
ครับเด็กเทศ เด็กในเมืองครับผม
เด็กเทพนะฮะคุณนิดนาซีดก็เด็กในเมืองนะ
เออผมก็เด็กในเมือง
ผมฮัมซาก็เด็กในเมืองชื่อ
อันนี้บ้านดอนเด็กบ้านดอน
อ๋อเด็ก
สั้นเลย
ครับผม
นะครับเด็กคนคลองนะ
น่าจะนะผมว่าน่าจะส่วนใหญ่คนในกรุงเทพนะส่วนใหญ่จะ
ครับ
จะเป็นอับดุลการีมผมว่าไม่น่าใช่ไม่ได้ใช่
ชื่อเพราะนิดนึงแบบชื่อแบบน่าจะมาจากทางต่างประเทศหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ให้เปลี่ยนใจเปลี่ยนไหมฮะเธอบอกให้เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะฮะ
ครับผมเพราะผมคนใจเดียวรักเดียวใจเดียวครับผม
ใจเดียวนะฮะโอ้โหเหมือนคุณนาซีดเลยฮะ
อ๋อไม่เหมือนนะไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยฮะคุณอย่ามาใส่ร้าย
จริงครับ
นี่ผมมีใจเดียวนี่
นี่คุณอย่ามาใส่ร้ายแขกรับวิทยากรผม
นะ ตอนนี้เขามีหลายห้อง
แต่มีหลายห้อง
คือใจเขามีหลายห้องไอ้ผมน่ะมีห้องเดียว
อ๋อนะฮะ
ครับผม
ผิด
เอานะฮะ
ก็มีห้องเดียว
ปกติแล้วบางห้องเดียวอ่ะ
ครับผมคือผมว่าห้องใหญ่
ห้องใหญ่บอลลูนมาใช่ไหม
ผมใหญ่ ครับผม
บอลลูนมานะห้องใหญ่
ไม่น่าจะใช่บอลลูนน่าจะทำใบพัดเลย
หน่วยฟันนะ แซวกันนะฮะแซวกันนะสนุกสนุกนะครับผมบางอิดาริสตอบว่า
แล้วกัน ครับผม ข้อตาครับอับดุลการีม
อับดุลการีมนะฮะและอานัสลาพานิช
ครับผม
ในชีวิตจริง ชื่อของเขาอิสลามของเขาคืออับดุลการีม
ครับก็ถูกอีกแล้ว
เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่
ครับผม
เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ผิดครับคิดว่าชื่ออะไรฮะ
น่าชื่ออนัทเหมือนเดิม
ถูกต้องนะชื่ออนัสเหมือนเดิมฮะโอ้โหหลอกซ้อนหลอกนะฮะรายการเราเนี่ยนะฮะ
แต่ไม่คิดผมไม่คิดนะไม่คิดว่าใช่อา
ชื่ออนัสของเราเนี่ยฮะ
ถ้าอิบรอฮีมเนี่ยชื่อในหนัง
นัตนะ
อันนี้อิบรอฮีมคือชื่อของเขา
อืม
ที่แสดงเป็นตัวละครอิบรอฮีมเป็นนักกายภาพบำบัด
ไม่แต่พูดผมไม่รู้จริงๆนะแต่ว่าผมก็แค่เดาว่ามันน่าจะใช่น่าชื่อเดิม
นะฮะน่าจะใช่ชื่อเดิมนะฮะ
เนี่ย อันนี้เขาแบบตบหัวแล้วลูบหลัง
<laughs> นะครับผม
ไม่ผมไม่ตบหัว
รูปหลังอย่างเดียว
ลูกหลังอย่างเดียว
รูปหลังอย่างเดียว
เอาเวลา
เกาหลัง
นะ
อ้วก
เกาหลัง
อิบรอฮีมเป็นตัวละครในภาพยนตร์เรื่องยูเทิร์นนะครับส่วนอานัสเนี่ยก็คือชื่อเขานั่นแหละชื่ออานัสนะครับผมไปติดตามได้นะภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกมากนะครับในยูเทิร์นจุดกลับใจนะครับแล้วบางอิดาริสจะโยนคะแนนคิดว่าโยนให้เขาเยอะไหม
ครับ อืม เยอะนะ
ผมว่าศูนย์
ศูนย์เหรอฮะ
ผมว่าศูนย์ผม
<laughs> เมื่อศูนย์นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นจะเป็นแบบบางที่บางอิดาริสว่าไหม เปิดป้ายคะแนนได้เลยฮะ
เห็นทาง
สัก30ก็พอแล้ว
อินทผลัมพรีเมียมมีทั้งหมดกี่คะแนนฮะ
น่าจะศูนย์นะฮะดู
30
เปิดได้เลยฮะ
ท่าทางนะ
30
20 คะแนน
ฮัมดุลิลลาห์20
โอ้โหได้ไปเยอะนะ
น่าไปเยอะ
อ่า
ให้เขาไปเยอะนะคุณอาซี
เยอะเยอะ
ครับผม
ถึงคิวคุณแล้วล่ะฮะ
ครับ
ถึงคิวคุณแล้วนะ
มา
35 ต่อ 20 คะแนน
สายลุยไม่คุยนาน
นี
นี่
ใส่ลุยไม่คุยนานนะฮะ
่
โอเค
เดี๋ยวคุณอาซิส
ครับ
เลือกแผ่นป้าย
นี่ฮะต้องบอกว่าอร่อยเบรกแตกเลย
อะไรฮะ
คางกุ้งฮะ
คางกุ้งอร่อยเบรกแตกจริงๆ
อืม ครับผม
กินแล้วหยุดไม่อยู่เลยนะฮะคำถามนี้ดูเหมือนง่ายก็จะง่ายดูเหมือนยากก็จะยากปัจจุบันคุณอาซิทำงานอยู่ที่ไหนฮะ
ใช่ฮะ ครับ ก็นี่แหละครับสถานีโทรทัศน์ White Channel
สถานีโทรทัศน์ White Channel นะครับอยู่แถวไหนฮะสถานีโทรทัศน์
ครับ
White Channel
ตั้งอยู่ข้างซอยรามคำแหง155ครับ
นะครับผมนะฮะปัจจุบันอาคารสำนักงานของ White Channel เนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหงข้างซอยรามคำแหง 155 คำถามอาจจะง่ายกว่านั้นนะฮะไปดูนะฮะคำถามข้อนี้จากคางกุ้งถามว่า ถนนหน้า White Channel แต่เดิมวงเล็บคำนี้นะฮะแต่เดิมนะฮะ มีชื่อว่าถนนอะไร ข้ออาลีฟของเรา สุขาภิบาล 1ข้อบา
โอ้โห ตาย
สุขาภิบาล 2หรือข้อตา
ร้อยกว่าปีแล้ว
สุขาภิบาล3 เน้นย้ำนะฮะคำว่าแต่เดิม
ตายแล้ว โอ้โห
ไม่ใช่ปัจจุบันนะฮะแต่เดิมนะครับผม
ตาย
บอกอิดาริสใบเขาหน่อย คนแถวนี้ด้วยนะฮะคน
ผมเกิดไม่ทันด้วยเลย
นะฮะ
เพราะว่ามันนานมากเลยเป็นร้อยปีนะเป็นร้อยปี
มันนานมาก ถนนชื่อแต่เดิมนะ
มันถึง100 ปีเลยเหรอ
ถึงร้อยปีประมาณร้อยกว่าปีได้แล้ว
คุณคิดว่าที่คุณคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่เดิมนะฮะเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้นะฮะสุขาภิบาล1สุขาภิบาล2หรือสุขาภิบาล3ตัดข้อที่ไม่ใช่ออกไปก่อนฮะ
ผม
สุขาภิบาลสามเนี่ยไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
โอ้โหนะ
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่เพราะ
เหมือนที่ท่านพิธีกรบอกสุขาสามจริงๆ
มันถูกเรียกมาสมัยนี้นะ
ไม่มันถูกเรียก พึ่งเมื่อนี่มั้ง
อ๋อเพิ่งเมื่อนี่
แต่ว่าเดิมอ่ะต้องตัดทิ้งไปผมไม่ใช่เพราะว่าต้อง
เชื่อเขาไหมฮะ
เอางี้
ย้อนต้อง
เชื่อ
เดี๋ยว
ย้อน
เขาไหมฮะ
ผมอธิบายให้ฟังดีกว่า
ต้องย้อนต้องย้อน
นะฮะ
ผมตัดสุขาภิบาล2ออกไปก่อน
ทำไมครับ
เพราะสุขาภิบาล2เนี่ยคือถนนเสรีไทย
แต่เดิมนะไม่เป็นไรคุณตัดไปก่อนสถาบัน2แต่เดิมตัดทิ้งไป
แต่ผมไม่แน่ใจ1กับ3เนี่ยแหละ
เอาแล้ว
ถ้า1อ่ะถ้าแต่ก่อน1อ่ะคือเส้นนวมินทร์
มันแต่เดิมไงแต่เดิม
แต่เดิมแต่เดิมใช่
แต่เดิม
น่าจะใช่หนึ่งนะผมว่า
เออ
เพราะมันนานอ่ะมันนานนะมันนาน
ไม่รู้นะ
แต่ผมมั่นใจตาเนี่ยแหละ
มันนาน
อ้าวคือคุณคิดว่าเขาเรียกเหมือนตอนนี้เลยไม่รู้นะนี่ผมไม่รู้นะ มั่นใจก็ตอบได้อาจจะหลอกซ้อนหลอกหรือคิดว่าถ้าเอามาถามคุณสองคนเนี่ยแล้วมันจะง่ายขนาดนี้เหรอเชื่อตัวเองก็ได้นะฮะหรือว่าเชื่อ
ไม่ แน่ใจ โอ้
บางอิตาลีอาจจะพูดถูกอาจจะดูเหมือนหลอกแต่เขาพูดถูก
แต่ไม่หลอกครับไม่หลอกผมไม่หลอก
ไม่หลอก
นี่ผมไม่แน่ใจหนึ่งกับ
อาจจะหนึ่งก่อนเพราะว่าอย่างนี้เวลาเขาสร้างเนี่ยเขาจะสร้างอย่างเพชรบุรีตัดใหม่
อาลีฟกับตา
ใช่
คือตัดไม่รู้กี่ปีแล้วไม่ใช่ตัดใหม่อยู่แล้ว
ใช่มันก็ตัดใหม่
เพชรบุรีแต่ก่อนมันยาวถนนเพชรบุรีเหมือนกันอาจจะเป็นเรียกรวมๆว่าสุขาภิบาล
ใช่ ใช่
1แล้วก็ซอยมาอ่านละเดี๋ยวแบ่งโซนนี้อ่านเป็น2เป็น3อันนี้ผมไม่ทราบอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้
ใช่ใช่ เพราะสุขาภิบาลสามมันเยอะใช่ใช่
ไปให้เขาตอบ3ไปเลยก็ได้นะ
แต่มันไม่รู้นะผมแต่สำหรับผมว่าผม
เดี๋ยวได้นะ
ไม่ใช่
แต่ก่อนไม่เรียกว่าสุขา 3ตรงนี้แต่ก่อน
คือแบบมันไม่ใช่มันนานนานมากนานมาก
ไปนี้ใบ้แล้วนะว่าแต่ก่อนเขาไม่เรียกตรงนี้ว่าสุขา3
ผมตอบเลยดีกว่า
ตอบเลยนะฮะ
ฮะ
ตอบว่า
ตาครับ
โยนคะแนนให้เขาเลยเหรอฮะ
โยนไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่
นะครับสุขาภิบาล3นะคุณไม่เชื่อเขาเลยครับเนี่ย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อต่างคนต่างไม่เชื่อใจกันนะเทปนี้
ใช่ไม่เชื่อใจกัน
ถนนหน้าไวท์แชนแนลแต่เดิมมีชื่อว่าสุขาภิบาล3เป็นคำตอบที่
ผิด
ถูกต้องนะครับโอ้โหนะฮะไม่หลงกลนะบิดาลิสนะไม่หลงกลคนนี้เขา
ไม่คือสมัยเด็กๆกับผมจำได้เวลา ที่บ้านจะพาไปแต่ก่อนมันจะมี สันติอโศกจะไปซื้อพวกของที่มันเป็นเกี่ยวกับไอชีวจิตอ่ะ
อ๋อ
เขาจะบอกไปสุขาภิบาลหนึ่ง
แต่เดิมเนี่ยถนนรามคำแหงเนี่ยนะครับตั้งแต่แยกคลองตันถึงแยกลำสาลีคลองตันวิ่งมาลำสาลีนะครับต่อมาได้รวมถนน เส้นนี้เนี่ยที่เราวิ่งอยู่เรียกว่าเส้นสุขาภิบาล3เข้าด้วยกันยาวไปถึงมีนบุรีก็เลยเรียกเส้นนี้ว่าถนนรามคำแหงทั้งเส้นนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยอย่างที่ถูกแล้วล่ะเขาเรียกสุขาภิบาล3ส่วนสุขาภิบาล1เป็นถนนนวมินทร์นะครับผมแล้วก็สุขาภิบาล2ที่คุณบอกถนนเสรีไทยนี่ความรู้
ทำไมถึงเรียกถนนเสรีไทย
ทำไมฮะ
อันนั้นไม่รู้แล้วครับ
นะครับที่ผมถามเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นึกว่าจะมีความรู้นะแถวบ้านตัวเองนะครับผมอ้าวไม่ได้โยนคะแนนแต่ไม่รู้จะได้กี่คะแนน
ครับผม
นะครับคางกุ้งนะให้คะแนนนะคุณอาซิสไปทั้งหมดกี่คะแนนฮะ
อ่ะ คางกุ้ง เท่าไหร่ฮะ
เปิดแผ่นป้ายได้เลยครับ
ศูนย์แน่นอนเลย
0 คะแนน0 คะแนน
โอ
ขอบคุณ
้
โอ้โห
ทีมงานมากๆเลยนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกันนะ
0 คะแนน นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เ
ครับผม
อันนี้แล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่
ดี๋ยวได้ใหม่
ครับผม
ริสกีที่เปิดได้นะฮะว่ากี่คะแนนเอาละฮะคุณอาซิส
ครับผมตะกี้ครับผม
ครับ
เป็นโอกาสอีกครั้งนะที่คุณจะขึ้นนำบังอิดริสหรือ อาจจะโยนคะแนนกลับไปให้บังอิดริสขึ้นนำอีกก็เป็นได้เพราะฉะนั้น ต้องเลือกแผ่นป้ายแล้วครับจะเปิดแผ่นป้ายไหนครับ
ไหนให้ไมค์เดลิสเลือกหน่อยฮะอยากจะให้เปิดแผ่นป้ายไหนฮะ
เขาหยามคุณว่าบังอิดริสคุณไม่ได้เลือกเขาเลยให้คุณเลือกแทน
เห็นซีเขาคุยกับผมนะเขาบอกว่าเช้าๆไม่ค่อยได้นะ อมแต่เกลือ
อ๋อนะฮะ
ก็เลยมิสวากี้
มิสวกี้คนโบราณ
ครับผม คนโบราณนะ
ใช้เกลือแปรงนะฮะโอ้โห
ใช้เกลืออมฮะใช้อมเมา
ครับผม
แต่ว่าเกลือเนี่ยนะเขาบอกว่าต้องเดี๋ยวนี้มันไม่พอแล้วนะต้องมีสมุนไพรถึง9 ชนิดในมิสวา
อ่า
ใช่
กี้เนี่ยเข้าไปช่วยด้วยนะครับผมไปดูกันว่าคำถามจากมิสวากี้เกี่ยวข้องกับอะไรครับ
มิสวากี้
อ่ะนะครับกีฬาเนี่ยชอบเล่นเลยฮะที่เล่นประจำ
ถ้าเล่นประจำก็ฟุตบอล
ตีแบด
นบีนี่ให้สนับสนุนให้เราเล่นอะไรฮะ3อย่าง
มวยปั้มขี่ม้าแล้วก็
การยิงธนูเนี่ยนะครับบอกว่าถือกำเนิดมาอย่างยาวนานเป็นอาวุธเพื่อล่าสัตว์ในยุคโบราณโดยจะเน้นการยิงที่มีความแม่นยำมีตำแหน่งที่ชัดเจนเมื่อมาเป็นกีฬาเนี่ยถูกบรรจุอยู่ในกีฬาประเภทลานแบบ fight shooting นะฮะก็คือ ยิงนะฮะยิงกันนะครับผมจะตัดสินด้วยความแม่นยำเป็นหลักและจะมีประเภทการแข่งขันที่ถูกแบ่งออกไปในแต่ละแบบ จึงบรรจุเข้าสู่กีฬาระดับโลกอย่างยาวนานนะครับผมดังนั้นจึงทำให้การยิงธนูถือว่าเป็นกีฬาอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับไปดูกันดีกว่าว่าคำถามถามว่าอะไรนะเกี่ยวกับธนูนี่แหละฮะ เป้าของกีฬาธนูนะฮะวงไหนมีคะแนนมากที่สุดนะ
โอ้โห ท่านผู้ชม ตกลงคำถามข้อนี้จะตอบว่าอะไรกันแน่ อดใจรอกันแป๊บเดียว แล้วอย่าลืมมาดูในตอนต่อไปนะครับ สนับสนุนรายการโดย วูดูคาเฟ่ สหกรณ์อิสลามอามานะห์ อัตตาอิบูนฮัจญ์และอุมเราะห์
อร่อยจนบ้าไปเลยเนี่ย
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ทำไมฮะ
มันน่าจะเป็นคำที่แบบเขาไอ้นั่นกันเอาเองอ่ะมาล้อกันอ่ะ
ก็ผมว่าเขาไม่น่าจะใช่เหมือนกัน
ทำไม่แน่นะอร่อยจนแบบโอ้โหเสียสติสติหลุดมันอร่อยจริงๆที่เราบอกนะกินไปคุณอาจจะแพ้เขาก็ได้แพ้ใครก็แพ้ได้
อย่าแพ้เขา
แต่อย่าแพ้เขา
อย่าแพ้เขา
นะครับผมเอ้า
เพราะผมจะบอกผมจะไม่เดินมานี่เลยเป็นเวลา3 เดือน
3 เดือนเลยนะ
จริงไหมฮะ
ผมจะไม่มาเลย3
จริงไหมฮะ
เดือน
บังไม่ต้องเดินมาแล้วให้ลูกบังเดินมา
<laughs>
มุสลิม มุสลิม มุสลิมเติมร้อยมุสลิม มุสลิม มุสลิมเติมร้อย